เลี้ยงลูกแบบอัมบานี ตระกูลที่รวยที่สุดในอินเดีย เนี้ยบเป๊ะ ระเบียบจัด ประหยัดสุด แม้ครอบครัวอัมบานีจะเป็นตระกูลที่รวยที่สุดติดอันดับหนึ่งของอินเดีย จะทุ่มเงินนับพันล้านในงานวิวาห์ของลูกสาวและลูกชาย แต่เรื่องการเลี้ยงดูลูกๆในวัยเด็กของมูเกตและนิต้าอัมบานีนั้น ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่นั้นเนี้ยบเป๊ะ ระเบียบจัดประหยัดสุดจริงๆเลยล่ะค่ะ สำหรับการเป็นทายาทมหาเศรษฐีล้านล้านของไอชา อากาศ และอนันต์อัมบานี หลายคนคงคิดว่าพวกเขาคงใช้ชีวิตแบบสุขสบาย อยากได้อะไรต้องได้ อยากทำอะไรพ่อแม่ก็ตามใจ แต่อันที่จริงแล้ว ชีวิตวัยเด็กของทั้งสามคนนั้น ก็เหมือนกับเด็กๆที่ถูกเลี้ยงมาให้เป็นไปตามวัย โดยคุณพ่อคุณแม่ของพวกเขาสอนให้รู้ถึงคุณค่าของเงิน การเป็นคนมีระเบียบ และที่สำคัญที่สุดก็คือ การเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เงินค่าขนม หากพูดถึงความร่ำรวยของนาย mukesh ambani ซึ่งปัจจุบันมีทรัพย์สินอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ การให้เงินลูกๆไปโรงเรียนสักหมื่นบาท หรือแม้จะมากกว่านั้น ขนหน้าแข้งก็คงไม่ร่วง แม้กระทั่งการมีเชฟส่วนตัวไปทำอาหารกลางวันให้ ก็คงจะเป็นเรื่องปกติ อย่างไรก็ตาม นิต้าได้กล่าวว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือการสอนให้เด็กๆไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ดังนั้นเธอจึงให้เงินลูกๆเพียงแค่ห้ารูปี หรือเท่ากับสองบาท เพื่อใช้ในการซื้อข้าวในโรงอาหารของโรงเรียน ในขณะที่เด็กคนอื่นๆ ได้ถึงสองเท่าของเงินจำนวนนี้ ชั่วโมงการบ้าน เชื่อหรือไม่ว่า มูเกตเคยทิ้งการประชุมในวันอาทิตย์ เพื่อมาสอนลูกๆทำการบ้าน ทั้งนี้ นิต้าเคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้กับเว็บไซต์ว่า ฉันเคยบอกเขาว่า คุณอาจจะยุ่งอยู่กับการทำธุรกิจ การสร้างความมั่งคั่งให้กับบริษัท แต่คุณก็มีอิทธิพลต่ออนาคตที่ดีของลูกๆเช่นกัน ฉันเชื่อว่าไม่ใช่แค่คุณภาพ แต่ยังรวมไปถึงระยะเวลาที่ใช้กับเด็กๆ ที่จะทำให้พวกเขาเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีคุณภาพ ติดตามอยู่เสมอ ครั้งหนึ่งนิต้าเคยให้สัมภาษณ์กับ Entertainment Time เธอเผยว่า ฉันรู้ว่าลูกๆอยู่ที่ไหนตลอดเวลา แม้ว่าพวกเขาจะโตแล้วก็ตาม ฉันและสามีงานยุ่งอยู่เสมอ จึงคิดว่าการติดตามพวกเขาทำอะไรอยู่ที่ไหน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยผู้เป็นแม่คอยอัปเดตตารางเวลาของลูกๆอยู่เสมอ เพื่อที่จะได้รู้ว่าพวกเขาทานข้าวอยู่ที่ร้านไหน ควบคุมน้ำหนักให้ลูก เมื่ออานันต์ลูกชายคนที่สามทำภารกิจลดน้ำหนักครั้งใหญ่ นิต้า แม่ของเขาคือผู้สนับสนุนหมายเลขหนึ่ง ที่ทำให้เขาเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ และออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน ตรงต่อเวลา เมื่อเด็กๆทั้งสามคนต้องการออกไปเที่ยวเล่นในช่วงตอนเป็นวัยรุ่น หรือแม้แต่วัยหนุ่มสาว ไอชาลูกสาวคนโตก็ได้กล่าวว่า พวกเขายังต้องกลับบ้านให้ตรงต่อเวลา เพราะพ่อแม่ของเธอจะมีเวลาเคอร์ฟิวที่เด็กๆต้องปฏิบัติตาม ขึ้นรถสาธารณะ ลองขึ้นรถสาธารณะดูสักครั้ง นิต้าเผยกับไอดีว่าว่าเมื่อครั้งที่เธอเคยออกเดทกับสามี มูเกตมักจะมารับเธอด้วยรถเบนซ์เสมอ แต่ในวันหนึ่ง เธอได้แนะนำให้เขาลองใช้บริการขนส่งสาธารณะ เพื่อที่เขาจะได้เห็นว่าเธอเดินทางรอบเมืองอย่างไร ซึ่งลูกๆของนิต้าก็ได้รับอิทธิพลนี้ไปด้วย ในช่วงเรียนมหาลัย ซึ่งพวกเขาต้องใช้รถสาธารณะในการเดินทาง ถึงจะเป็นทายาทมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในอินเดีย แต่ใช่ว่าจะต้องมีชีวิตที่หรูเลิศอยู่ตลอดเวลา เด็กๆจะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ จะต้องเริ่มจากผู้เป็นพ่อและแม่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ